สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้ ตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้วางแนวเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวป้าดาทำคลิปแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้นะคะ มาพร้อมแอร์นะคะ อันนี้กำลังจะไปปลดสายนะคะ กำลังจะไปปลดสาย ข้างบนนะคะ อันนี้นะคะ มาถึงเมื่อกี้นะคะ ก็เสือไปก็ ทางก็เข้ามาลำบากนิดนึงนะคะ อันนี้ ตอนนี้กำลังปลดสาย ที่ยกนะคะ นะ จะให้ดูด้านล่างนะคะ ว่ามันแข็งแรงแค่ไหนเนาะ นี่นะคะ เขาก็จะเชื่อมต่อแบบนี้ คือคานก็ประมาณนี้นะคะ มีคานเอียง แล้วก็คานวางเนาะ เป็นเหมือนเอาเสานะคะ มาวาง เสาวางนี่กี่อันเนี่ย เนี่ยนะคะ อันนี้คือเสาเนาะ เสาวางกี่อัน หนึ่ง สอง เสาวางจะมีสองอันแล้วที่เหลือก็จะเป็น กล่องนะคะ กล่องแล้วก็ตัววางพื้นก็วางกล่องแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเสานะคะ เสากล่องเขาเรียกอะไรกล่องนะ หัวท้ายก็จะเป็นกล่องนะคะ ดาว่ากล่องประกบมะ กล่องประกบนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เพิ่งมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็วางเรียบร้อยนะคะ ก็ ประดาพาไปดูมุมนี้นะคะ ตอนนี้ก็เอาสายที่วางออกไปแล้วนะคะ รถมาถึงประมาณ9 โมงนะคะ อันนี้ก็ดูภายในนะคะ ภายใน ยังสกปรกอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมี ปลั๊กให้เรา1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุดนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะคะ มีไฟทั้งหมด 1 2 3 4 หลอดนะคะมีแอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็นของอะไรไม่รู้ เซ็นทรัลแอร์นะคะเป็นของเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็มีตู้ มีกล่องไฟให้เรานะคะ แล้วก็มีสวิตช์มี ที่ติดอะไรนะ เรียกแอร์เนาะ ที่ อันนี้แอร์อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่าง ก็มี พัดลมดูดอากาศนะคะอยู่ตรงนี้ โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นประตูข้างก็เป็น เหล็กนะ ตู้คอนเทนเนอร์ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นกระจกครึ่งหนึ่งนะคะ สีครีมนะคะก็เดี๋ยวเราต้องเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะคะเพราะเพิ่งมานะคะ อันนี้ก็จะมีที่บังสำหรับ กันน้ำฝนนะคะ ด้านหน้าเขาก็ทำงอลงนะคะทำงอลง แต่ว่าเราจะทำหลังคารองรับอยู่แล้วนะคะเราจะทำหลังคารองรับเนาะ ก็ตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้หรอกนะคะ นี่ค่ะอันนี้ประตูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าที่ป้าดาก็ต้องต่อเป็นระเบียงออกมานะคะ ก็ น่าจะต่ำกว่าพื้นบ้านนิดนึงแหละนะคะเราเอาเท่านี้เลยพอดีเลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็น slope นะคะมันก็เลยมองเอียงนะคะเป็น slope เนาะ เรามีกุญแจให้นะคะ
นี่จะเอาอะไรก่อนเอาที่นี่ก่อนใช่ไหม
นะ
เอาต่อไปทางเก้าอี้นู่นใช่ไหม
ผมคล้องจะเอาสลิงหรือจะเอาเชือกพี่
อันนี้ก็
ได้หมด
วางเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ที่เหลือเราก็จะต้องมาต่อบ้านต่อระเบียงใหม่เนาะคะเราก็ป้าดาก็จะมาต่อบ้านต่อระเบียงใหม่ อันนี้ลุงเสือก็จะย้ายนะคะย้ายต่อไปไว้ตรงที่ป้าดาบอกเมื่อเช้านะคะ มาดูกันว่า จะเริ่มย้ายต่อแล้วนะคะ ก็วานให้เขาช่วยย้ายต่อให้หน่อย ตรงนี้นะคะลุงเสือจะต่อระเบียงออกทั้งหมดเลย อันนี้เขาจะ คิดว่าลุงเสือจะย้ายต่อตรงนี้ไปไว้ตรงโน้นนะคะเพราะว่า เวลาทำบ้านมันทำยาวมาถึงตรงนี้นะคะลุงเสือก็จะต่ออย่าลืมตอกบัตรให้ป้าดาด้วยนะคะตอกบัตร โอเคนะคะอันนี้เขาก็จะเอาเชือกนี้ นะคะ ต่ออะไรยังไงนะคะ นี่ป้าดาไม่ได้ยุ่งเขาแล้วนะคะ
เดี๋ยวอาจจะใช้เชือกตัวเนี้ยคล้องตัวเนี้ยพี่
ได้
พี่แป๊บนึง
เอาไอ้ตัวนี้เอาตะขอเกี่ยวได้เลยใช่ไหม
เอานี่เกี่ยวได้เลยวางตรงนู้นพี่
โอเคครับ ได้ครับ
ขอแรงหน่อย
ได้ไม่ปัญหามาถึงนี่แล้ว
เดี๋ยว กาแฟ
โอ้ย
เดี๋ยวนั่งพักสักครู่ก่อนก็ได้ค่ะนะคะตอนนี้ก็ดูว่าลุงเสือจะย้ายตอไม้นี้ยังไงนะคะ
ลองดูนะค่อยๆก่อน
ครับแต่มันให้มันออกมาตรงนี้สักหน่อยเนาะ
ครับ
ดูนะว่า จะย้าย
เอาเลย มันผมปักลงไปเฉย
เหรอ
เอาขึ้นเลยฮะ
อ๋อมันต้องไอ้นั่นกาฝาก
โอ
โอ้เค
โอ้เสามันอยู่ลึกนะคะลุงเสือ ขุดแค่นั้นจะพอไหมอ่ะนะคะ ไปเดี๋ยวเราตามไปดู
จอบให้หน่อยจอบ
เอาจอบอีกนะคะ อุ้ย
ก่อนไหม
มีการบาดเจ็บไหม
หามุมก่อนหามุม
นะคะ
ตั้งนี่ก่อน
เดี๋ยวป้าดาไปเอาจอบให้ลุงเสือก่อน
เอาเข้าไปทางไหน
เดี๋ยวผมเอาจอบลงมา
นี่เอาจอบให้ลุงเสือกัน โอ้จอบยังหนักเลย อ๋อเขามีจอบอยู่แล้วก็ใช้เราทำไมเนี่ย นะคะ อุดมือเลย
เอ๊ะมันไม่ได้บังทางเข้าอ๋ออันนี้ อ๋อตรงนี้มันก็ได้เก้าอี้ชุดนึงมาวางได้ใช่ไหม
แล้วมันจะทำศาลายาวไปนู่นเลยฮะ
โครงการเขาเยอะมากนะคะ โครงการเยอะมาก ก็ทำ
กว้างเหรอ
ยาวมาถึงนี่เลยนะคะ
ทำงานที่กอง
อะไรฮะ
ว่างในอะไร
ไม่ฮะผมทหารเรือเก่าอยู่ซิลแต่เสื้อนี่เป็นเสื้อของลูกชายอยู่บริษัท
<laughs> เป็นเสื้อของลูกชายที่เอามาให้พ่อลุยสวนนะคะชุดนี้นะคะลูกชายเคยทำงานท่าเรือนะคะ เขาก็เลย เอา ชุดมาให้ พ่อเขาทำสวนนะคะจะได้ แบบว่าป้องกันอะไรอย่างนี้นะคะมันก็ เป็นชุดทำสวนให้มาเป็นให้เยอะเลยเนาะลูกชายนะ
เขาเอาแต่ว่าผมกลัวตกแต่ว่าไม่ซื้อของพอแล้ว
นี่ลุงเสือก็ขุดนะคะเพราะว่าโอ้ยรากมันก็ยาวเหมือนกันเนาะ นะคะ ดูรากลุงเสือเขาฝังไปลึกเหมือนกันนะถ้าไม่ลึกนี่เอาไม่อยู่เนาะ
เอาไม่แดงเอาไม่รู้
ทางเนี้ยเอาออกมาถูกแล้ว ทางพี่อ่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวป้าดาไปดูมา เออนั่นแหละ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เอาไหม
ไม่
เดี๋ยวเอามุมนี้
พี่อย่าเอาทางแหลมมาทางบ้าน
จะออกมาข้างนอกนี่
อย่าเอาทางแหลมออกมาทางบ้าน
ฮะ
อย่าเอาทางแหลมออกมาทางบ้านเอาทางโน้นมา เอามุมที่ไม่มีแหลมมาออกมา
นี่ แหลมไปทางนู้น
เนี่ยตอนนี้แหลมมันมาทางบ้านอ่ะไอ้หน้าเก่าเดิมเมื่อกี้แล้วถูกต้องแล้ว หน้าเก่าเดิมเมื่อกี้ถูกต้องแล้ว
ตอนนี้
เออ หน้าเก่าเดิมเมื่อกี้ถูกต้องแล้ว
เอาฟอร์มนี้ก็สวย
เนี่ยด้านโน้นด้านโน้น ด้านไหนอะเมื่อกี้อะด้านเนี้ยด้านที่ออกเดิมอะถูกแล้ว หมุนอีกรอบนึง
แล้วผมวางแล้วก็ดันเข้าไป
นี่แหละหน้านี้แหละ อ่ะดันเข้าไป
กลัวมันไปอยู่ข้างในไง
ไม่เป็นไรมันดันได้มันอยู่ว่างพอดีเลยน่ะ
นี่ต้องมัดไว้ก่อนไหม
พี่ต้อง
ผมจะลองดูฮะเดี๋ยวมันยังมันต้องวัดอยู่นะฮะ
อ๋อ
พี่ขุดลงไปอีกอ่ะทำไมนั้นพี่ก็เอามาเลื่อยเลื่อยที่มันแหลมๆออก ยกขึ้นได้ไหมคะยกขึ้นเดี๋ยวให้พี่เสือ
พี่ยกขึ้นเดี๋ยวผมเอียงไปทางนู้น
ไม่ใช่พี่เลื่อยที่มันแหลมๆออก
โอเคเอาวาง เดี๋ยว
ดันหน้าไปอีกนิดนึง ดันมาทางเนี้ยซ้ายมือ ดันมาทางนี้
วาง
ดันหน้าไปอีก
วางวางวาง
ดันเข้าไปอีก
ไม่ถ้าดันได้มันจะล้มครับ
วางวาง
อ๋อเหรอโอเค
เอาไม่คืออย่างนั้น นั่นแหละ
จะเอาเอียงให้มันน้ำหนักไปทางนู้น
ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ ดึงมาทางซ้าย
ไม่ได้แล้ว เอาวิ่งตั้งนิดนึง
ยกก่อน
วิ่งออกมาก่อนจะโดนกิ่ง
ช่วยก็ไม่ได้นะ
มันจะโดนกิ่ง วาง
ก็พี่ขุดไม่ลึกอ่ะมันจะอยู่ได้ไง
วาง
ลงครับ เอาขวานไม่ลองไหม
หินนะพี่ ใกล้ๆก็ไม่เอาเนาะเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยข้างหลังเนี่ย
รู้เหลี่ยมแล้วเดี๋ยวยกลอยแล้วลองไว้ก่อนเนาะ ยกลอยก่อนนะพี่
ยกเลยพี่
นิดเดียว เหวี่ยงไปซ้ายนิดได้ปะ
วางเลย เดี๋ยวมันติดหัว
ก่อนแล้ว นิ่ง ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาดินโปกเอานะ
ไม่เดี๋ยวแกหาหลักตอกเอา
เอาดินก่อเข้าไปแล้วก็เอาต้นไม้มาวางรอดอีกที
ถอยมาก่อนระวัง
วางเนี่ยโอเคพี่
โอเคค่ะ โอเคอันนั้นใช้เชือกเอาไม่ต้องใช้สลิงอันนั้นมันมีเชือกอยู่ โอเคนะคะอันนี้ เสร็จไปหนึ่งแล้ว เหลือเอาตัวนี้นะคะจะย้ายตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ จะย้ายตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวป้าดา อุบก่อน
ไม่พี่
ฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเกี่ยวรอบแล้วเดี๋ยวใช้ชายตรงนี้มัด
พี่ ให้พี่เขาทำ เขาจะรู้เขาเคยเกี่ยวมาก่อน จะย้ายมานั่งนี้นะคะไปไว้ฝั่งโน้นนะ อันนั้นเขาก็เกี่ยวขาด้านล่าง
เดี๋ยวเอาสแกนให้
นี่ไม่ต้องมั้งคอมเลยถึงว่าไม่ถึงไหม เดี๋ยวเอาสเกล
ได้ใส่ไปเถอะ
แล้วมันยกสูงนะ
ไม่ยาวๆก็ดีมันจะได้ไม่พลิก
เออ
เห็นไหม ตัดสั้น
มันจะได้โยนได้ มาลุ้นกันนะว่าอันนี้จะย้ายได้ไหมจะพังก่อนย้ายไหมนะ ฝั่งโน้นด้านในโน้นด้านนอกด้านนอกด้านนอก
อยู่ตอนแรกเขายกมาแต่ตั้งแต่ตตี
นี่เราจะย้ายมานั่งนะคะ
เราเลือกเส้นผิดเลย
ฮะ
เราเส้นหนาเส้นบาง
เพราะว่า
ผมไปสั่งซื้อมาเราสั่งเฟซมาส่ง
เป็นเท่าไหร่พี่
คู่ละ1,000 1,200
เดี๋ยว ผมจะเอาไว้ใช้เหมือนกันนะ
ดีได้ไปได้ครับ
โอเคครับผม
พี่ให้
เอาไปตรงๆต่อครับพี่นะ
เสือ พี่เสือ
มันจะเป็นยังไงอะพี่เวลานั่งไว้น่ะ
อะ
ลุยไหม
ไม่ลุยไม่ลุยไม่ลุย ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อมันจะงกแงกแบบนี้เองเหรอ
อย่างนี้แหละพี่มันหลวมอยู่
มันหลวมอยู่นะคะมันงอกแงก <laughs> มันงอกแงกอยู่อย่าลืมตอกบัตรให้ป้าดาด้วยนะคะ จะ3 ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึง1,000 ไลค์เลย นะคะ ไปดูว่าลูกเสือจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะอย่าลืมตอกบัตรให้ป้าดาด้วยนะคะ
โอเคครับไปเลย
ไปดูว่าลูกเสือจะไปไว้ตรงไหนนะคะ
เอาตรงไหนข้างกันใช่ไหม
ใกล้ใกล้ใกล้ๆนะพี่
ไปไว้ใกล้ๆกัน ดูจะพังจะผุหมดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใต้หลังคามาตั้งนานเนาะเอาย้ายมาตั้งปีที่แล้วนะคะ จนพังหมดแล้วต้องซ่อมนะคะ ต้องให้ช่างไม้มาซ่อม แกจะไม่ยอมทิ้งเลยนะคะ สมบัติของแกนี่แกจะไม่ทิ้งเลย
ยกหน่อยยกหน่อย
โอ้ มันเอียงนะคะ
เอ๊ะก็นะ
ไม่ใจงัดเข้าเอาละ
แต่เดี๋ยวพี่
พอแล้ว
ไม่เราต้องงัดเข้าเอาได้ไหม
ไม่เดี๋ยวต้องทำตอกใหม่เพราะอันนี้มันเอ็นอยู่
หรือเอายังไง อ๋อ ทำใหม่
ครับ แค่ไม่ได้ทำ ก็ยังอยู่ ทำไป งัดออก
ได้ไหม
พี่ยกหน่อยได้ไหมเพราะตรงนั้นมันจะตัดแล้วผมจะยิง นิดเดียวฮะ ให้ด้านนี้ลอยให้ด้านนี้ลอย
โอ้ยหักซะละมั้ง
ข้างหลังแล้วนะพี่
เดี๋ยวไอ้นี่มันหลุดจากปาก
นั่นคือเสาอันนี้มันเอียงมันก็เลยเข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
ไม่ผมตกเข้านิดนึง
เข้าแล้วนั่งนี้ก็ไปพอดีนี่เราไปเรียนเหรียญมันก็ให้เสาต้องเสมอกันถูกป่ะ
ได้ครับ
ถูกป่ะ ใช่ไหมเพราะถ้าเอียงต้องเอียงเสมอองศาเท่ากันถูกต้องไหม
ลุงเสือก็ นะคะ ถ้าตาไม่กลัวอะไรกลัว รากไม้นะคะ จะโค่นทับลุงเสือ
เพราะเขา
เนาะ นะคะคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนล ด้วยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่